เรื่องเวลาเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับ ผมก็อยากจะให้มันกิจกรรมมันไหลลื่นกว่านี้นะครับ แต่อุปสรรคเราเยอะนะทั้งฝนตั้งแต่เช้าเลยทั้งแต่ฝน นะครับ หลงทางด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์และก็นักเรียนนักศึกษา กศน.ของ บ้านเรานะครับ ผม ประคองชัยมังกรประธานกลุ่มชุมชนชายฝั่งบ้านซึ้งล่าง ของเรานะครับ ทำงานจิตอาสาด้านการอนุรักษ์ป่าชายเลน ที่เป็นห่วงโซ่อาหาร ของบ้านเรา ดีใจครับที่อาจารย์ได้นำน้องๆเข้ามา เพื่อจะได้ ปลูกฝัง และจะได้รับทราบ เผื่อจะมีบางท่านที่มีจิตอาสามีจิตอนุรักษ์ได้นำไป ขยายผลและนำไปปฏิบัติต่อ วันนี้ โครงการดีๆจากกอรมน.จังหวัดจันทร์ ของเรา ได้นำโครงการแบบนี้ ให้พวกเรา ได้มาอบรมเรียนรู้รับทราบรับฟังเกี่ยวกับปัญหา ป่าชายเลนของบ้านเราทั้งทรัพยากรสัตว์น้ำทรัพยากรป่าชายเลน ที่เราจะต้องช่วยกัน บริหารและก็ดูแลต่อไป มีความหวังว่าน้องๆที่มาวันนี้ คงจะได้ รับอะไรไปมากพอสมควรและอยากให้ เป็นผู้สานต่อแล้วก็สืบทอด รุ่น พี่ที่ทำไว้หรือ พ่อหลวงของเราได้สร้างได้ดำริไว้ อยากให้ทุกคนสานต่อ ขอขอบคุณกรมน.จังหวัดและก็อาจารย์และก็ นักศึกษาทุกท่านครับขอบคุณครับ
ลองเดี๋ยวโอกาสนี้จะทางกรมนจะมอบ ปัจจัย สนับสนุนนะครับสนับสนุนโครงการดีๆ ตรงนี้ต่อไปเชิญท่านรองมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หน้านักเรียนสักรูปครับพี่ครับพี่นะครับ ตรงนี้หน่อย <laughs>
นักเรียน ครับ
อ่ะ ต่อไปคงต้องให้ทานข้าวก่อนนะครับ <laughs> ทานข้าว
นะครับ บริเวณตีนเขาโอเค คือระบบนิเวศนะครับ ประกอบไปด้วยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ น้ำดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่
เลยนะครับคนละตัวคนที่จะ ลงเรือนะครับ รับชูชีพเสร็จแล้วก็รับเรือ
นี่
เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ให้ ดูหน่อยแล้วกันครับ
รับเรือแล้วต้องแบกป่ะครับ
ต้องแบกครับต้องแบก
<laughs> แบกเรือลีคอนลีคอน
จับคู่กันนะจับคู่กัน ถ้าใครไม่ไหวใครไม่ไหวใครคิดว่า ไม่รอดเดี๋ยวนั่งเรือหางยาวตามไปนะครับ แต่ มีไซส์พิเศษไหมบางคนใส่ไม่ได้ แหมไม่ต้องมายืนออกันเพื่อนจะได้เข้าไปเอาได้ เอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน
ครูปัดแน่ใจเปล่าครูปัด ฮะว่ายน้ำไม่เป็นนะ <laughs> ครูปัด <laughs> พอต้อง นะ โอเคครับสู้ๆครับสู้ๆเนาะสู้ๆครับ นี่ฮะกิจกรรมการพายเรือพายัก ระวังระวังสายไฟครับระวังสายไฟระวังเครื่องดับระวังเครื่องดับ ยกลำโพงไว้นี่ครับยกลำโพงไว้นี่เลยครับโอเค
ลงเรือนะ เมื่อกี้มาแล้วเนี่ย พายสองฝั่ง ไปรับเรือแล้วก็ยกลงเรือไอ้ลงน้ำ อ้าวไหนคู่ นกคู่เกิดยัง โอ้โห เฮ้ย หลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อย ไปเลยเลยยกมาเลยครับยกมาเลย
โอเคครับ
อ้าวใครพร้อมแล้ว เตรียมลงเรือเลยครับ จับคู่มาแล้วลงเรือเลย พายไม่ยากหรอกแต่ควบคุมทิศทางให้ได้แล้วกัน <laughs> ฮะ เข้าปากไม่เป็นไรเรา ก็นอนเนี่ยแหละ พาย
มีสะดุดมีสะดุด สีขาวชน ออกคนละทางแล้วออกคนละทาง
กลับไปไหม
ไปแล้ว
อ่ะตัวเล็กขึ้นเรือนั่งหน้าตัวเล็กนั่งหน้าตัวใหญ่นั่งหลัง ไป กดลงเบ้าเลย อย่าเอาพายครับเดี๋ยวแตก ถือไปข้างหน้าพาย เอามืออย่าเอามือออกนอกเรือเดี๋ยวไปกระแทก อ่ะ
แหมพอลงเรือพายไปฉิวนะคนพายไม่เป็นก็ยังไปได้เนาะนะ
อ่ะ มาตัวเล็กนั่งหน้า
จริงๆจะให้นักเรียนช่วยยกนะแต่นักเรียนไม่มีใครช่วยยกเลย รอลงกันอย่างเดียวเลย
กำลังทำใจอยู่
คิดถึง พ่อแก้วแม่แก้วไว้นะลูก โอ้โหเพื่อนไปหมดแล้วเฮ้ยรอกันด้วยนะ
ใจเย็นมือระวังมือ
บอกรอกันด้วยนะ ไปพร้อมๆกันนะจะได้สวย
เบ้าก้นนี่เลยครับนี่ข้างหลังนี่ครับโค้งๆนี่ครับปุ๊บนั่นเลย
มาชูนิ้วหน่อย
งงถอยหลังมาอีกถอยหลังคนหน้าถอยหลังมาอีกให้ลงเบ้าครับครับ
ไป
เท้าเหยียดไปข้างหน้าเท้าเหยียดไปข้างหน้า
ไอ้หัน
คนนู้น
มานี่ไปไหนแล้ว
ไปนู่น
เข้าป่าแล้วเฮ้ย
เอามาตัวเล็กนั่งหน้า
เอาเข้าป่าแล้วไปไหนนู่น นั่งไอ้ตรงเบ้าตรงเบ้า เบ้านู้นเบ้าหลังเบ้าหลังถอยหลังถอยหลัง
มาลงเบ้า
อีกถอยอีกถอยอีกอีกอีก
ถอยชนเบ้าเลย
อีกอีก
แค่นี้ครับ แค่นี้ข้างบน อ่ะมา
หลวงพี่
พี่เดี๋ยวไปเรือบือครับเอา
เหยียบนี่แล้วกันอ่ะเดินไปเลยลูก
เดินไปเลยครับ
เดินไป
โอ้โหพรีเซนเตอร์อะไรคนเนี้ยพรีเซนเตอร์เลยนะฮะ
นั่งลงเบ้า
อ๋อระวังระวัง
ลงเบ้า
โอเค พรีเซนเตอร์หันมาทางนี้หน่อยยิ้มหน่อยแล้วก็ bye bye ด้วยโอเคครับ
ถอยหลังหน่อยคนหลังอ่ะถอยหลังลงเบ้าหน่อยฝึกนั่นแหละ
ไปเนี่ยไม่รอกล้องเลยกล้องยังไม่ไปเลยนะครับ
คู่สุดท้าย
กล้องยังไม่ไป
บอกเดี๋ยวไม่มีใครถ่ายรูปให้นะ
<laughs> รอดไหมอ่ะรอด
จะรอดสันดอนไหม
ครับไปดีครับก้มๆหน่อยย่อๆหน่อยย่อๆหน่อยโอเคครับ
กำลังอุดอยู่
นั่งให้ตรงเบ้าครับ
นั่งหลัง
ขาไปข้างหน้าเลยครับ ถูกต้อง
นั่งให้เอาถอยหลังมาหน่อยนั่งถอยหลังหน่อย
ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังหน่อยฮะถอยหลังมาอีกคนหน้าถอยหลังอีกถอยหลังให้ตรงเบ้าให้
นั่งถอยหลังมา
สุดเลยครับโอเคครับ เอามือจับก่อนดันเอาไม้เอา
ออกครับ
หัวออก
อย่าไปเบียดหลวงพี่นะหลวงพี่ท่าน
ดันดันดันออกมา
จะไปลำใหญ่
แหวเท้ามีประโยชน์นะน่ะโอ้ยเอาคนหลังช่วยดึงเนี่ยคนหลังช่วยดึงถอยหลัง
นะครับท้ายเรือครับท้ายเรือ
คนหลังช่วยดึงด้วย คนหลังช่วยดึงด้วยคนหลังช่วยดึง
ใครจะขึ้นเรือลำใหญ่นะครับชูชีพทุกคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพายอย่าเพิ่งพายครับอย่าเพิ่งพาย เอาไป เราจับ
เรือไม่พลิกครับแต่ว่าเพื่อนอาจจะถีบ
จับกิ่งไม้จับอะไรไปก่อนขยับไม้ครับนั่นแหละถูกต้องจับกิ่งไม้
ใครไปทางนี้
มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง มาทีหลังยืน <laughs> เชิญเชิญครับมา มานั่งผมเลยนี่นี่ทางนี้ครับ เอาแล้วนะ แกล้งเซแกล้งเซใช่ไหม
เดี๋ยวขอกูยังไม่ได้ไปเลย
กูอะไร เดี๋ยว
อ๋อไม่ต้องแล้วเต็มแล้ว สมใจไม่ต้องอะ ไม่ต้อง
<laughs>
<laughs> หันหลังอะเออเออ
เดี๋ยวรอพี่ประคองก่อนไม่รู้จะปล่อยตรงไหน
เออครับ
หายไปไหนกันน่ะ
อย่าอู้อย่าอู้
เนี่ยครับ
ครับฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้บ่อ
ฝั่ง
ฮะ
ซ้ายนี่บ่อ
บ่อฮะ
บ่อฮะ
ก็น่าจะเป็นป่าแล้วก็นากุ้ง
ครับ เป็นนากุ
แถวนี้น่าจะโดนยึดหมดแล้วครับ
อ๋อ
เป็นป่าชายเลน
แต่พอมันโล่งๆ
ใช่
แต่เหมือนมีต้นไม้เฉพาะริมคลอง
ก็เคยเป็นนากุ้งมาก่อนนะครับ
ใช่
คือว่าตอนนี้ก็น่าจะโดนยึดหมด
เพราะเป็นเขตบ่อแล้วนะ
ครับฝั่งนี้ฝั่งบ่อฮะซ้ายมันยาวซ้ายมันยาวไอ้ฝามันยาวซ้ายบ่อ
อ๋อ
โอ้พายเก่งๆนะน่ะ
อืม อืม
ใช่ เออ ฮัลโหล
นะ
โอ้จะต้องเข้าไปดูใน
โอเค
ต้อง ได้ยินต้องเข้าไปดูได้ยินต้องเข้าไปดูได้ยินได้
ของผม จอมันมืด ครับมันรุ่นนี้มัน อันนี้เรือก็เข้าอู่ จับนะครับ ระวังเสาหักฮะหลังคาจะล้ม <laughs> ครับเราก็ไปทำกิจกรรมกันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับ นักศึกษาจากกศน.ครับก็ได้รับผลของการปฏิบัติ จริงนะฮะในพื้นที่ ใจเย็นนะครับ ครับเรียนเชิญครับ คุณไปก่อน พอนั่งแล้วลุกยากฮะ
ข้างหน้าก็ได้ลงสะพานแล้วง่ายแล้ว
เมาเลยครับ ไม่ต้องกินเหล้า เหรอ กันนะ
ติดไม้ปลายไม้ไผ่
อึ๊บก็ไป ครับ เอ้าหัวหน้าลงเปล่าครับ อ๋อทำท่าโอ้เหมือนลงเลย อ๋อมาลากเรือใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณฮะ เป็นไงครับ นักศึกษา
ใครเสร็จแล้วมานั่งประจำที่ก่อนแป๊บนึง นักเรียน
นักเรียนรู้สึกเมาไหมฮะมึนไหมครับ ยกเยกเนาะ ขึ้นมาอาจจะเมาทะเลนิดนะฮะ เมาบกเมาบก ครับอ้าวครับเชิญครับเอาไป เก็บเรือเลยนะครับ ชำรุดบ้างไหมครับเรือเนี่ย <laughs> กระแทกหินบ้างไหม ไม่มีนะฮะครับ
ไปนะครับ ที่ทำกิจกรรมวันนี้นะครับ สุดท้ายนี่ขอขอบคุณนะครับทางกศน.นะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ แล้วก็โดยเฉพาะ พี่ปกครองนะครับ ที่ เรามากิจกรรมในวันนี้นะครับ ยังไง มีอะไร ปรึกษากรมน.ได้นะครับ ทุกเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนี่คือทุกเรื่อง นะครับ มีอะไรก็ มาพูดคุยกัน สำนักงานอยู่ที่ ศาลากลางนะครับ ศาลากลาง ใครมีปัญหา ทุกเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องยาเสพติด นะครับ การบุกรุกป่าสงวนแรงงานต่างด้าวอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับความเดือดร้อนทั่วไปนะครับ มาแจ้งที่ผมได้ที่พวกผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเชิญเลยครับผอ.อยู่นู่นผอ.มีอะไรพูดกับนักเรียนหน่อยไหมไม่มีนะครับงั้นก็ลุกเลยครับ เชิญครับ
เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลวงพี่นิมนต์ครับขอบคุณมากครับ
เตรียมตัวอีกครับ คุณขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับ
ผมก็คงต้องไปหาข้าวกินด้วย
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนเยอะใช่ไหมคนเยอะป่ะอ๋อครับโอ้ที่ก็
คนเยอะกว่า
ไม่คาด คิดเนาะคนเยอะ <laughs>
กะไว้ประมาณ35
เออครับเนี่ย
นี่น่าจะมาประมาณ50
ฝ่าผมว่าน่าจะ
ครับ
วิธีนะครับกลับบ้านกัน ครับโชคดีทุกท่านนะครับ
อ๋อมีลายของใครมั่งไหมจะได้ฝากลูกไปที่ถ่ายเมื่อกี้นี้
ค่ะครูปัดก็ได้จ้ะ
อ๋อครูปัดมีลายของใครไหม
ขอบคุณปัด
โอเคเดี๋ยวให้เด็กเขาส่งลูก
โอเค ครับ